เอาละครับผมวันนี้FEONYXจะพามาดู 5 เทคนิคง่ายๆ ที่คุณควรรู้ภาคที่ 2 นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม PC เกม mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับ ความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ เอาละครับหลังจากที่เราได้ทำ part แรกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ที่ 2 ก็จะมี gap การทำเนี่ยห่างพอสมควรเลยยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยว่าจะมีเทคนิคอะไรบ้างครับทุกคน ข้อที่ 1 fake defuse is the real of defuse ครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินมานะครับว่าเราควรจะแตะหลอกสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปยิงศัตรูใช่ไหมครับแต่นั่นแหละมันก็มีบางจุดนะครับผมหรือว่ามีบางครั้งเหมือนกันที่การแตะยาวๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่ถ้าจะดีที่สุดเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามนะครับพยายามกู้ให้ได้ครึ่งหนึ่งตลอด เพราะมันจะทำให้คุณนั้นเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ข้อที่ 2 เลยก็คือ off angle peeking ครับ เราควรจะ peek หรือว่าไปดักอยู่ในจุดที่ศัตรูนั้นคาดไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดังนี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการ peek แบบไม่ให้ศัตรูรู้กันบ้างนะครับผม หรือว่าให้ศัตรูเนี่ยคาดไม่ถึงกันบ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับเราจะใช้ Sage เนาะ ถ้าใครที่เล่น Sage นะครับสามารถที่จะจำไปได้นะ เนี่ยนั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้กำแพงมันอยู่ข้างบนนี้ เสร็จแล้วก็คุมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หลายคนเลือกที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะโดนยิงสแปมมาบ้างนะครับ บางครั้งบางคราวเหมือนกัน แต่จุดที่ผมจะแนะนำให้เนี่ยก็คืออยู่ตรงปลายตรงนี้ครับ ถ้าเรา wall ดีนะครับ เราสามารถที่จะดักศัตรูตรงนี้ได้นะครับผม พอศัตรูตรงนี้วิ่งมาใช่ไหมสักแป๊บนึงเนี่ยเราค่อย peek ออกไปยิงอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ศัตรูจะไม่รู้หรอกว่าเราจะ peek ออกมาจากทางซ้ายหรือทางขวานะครับ แต่ถ้าผ่านไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราค่อย peek ออกไปเนี่ยจะดีที่สุดครับ เพราะว่าถ้าเรา peek ออกไปเลยเนี่ยศัตรูอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนแล้วก็ลุมยิงเราตายได้ครับผม อันนี้ก็คือแรกนะครับที่ศัตรูอาจจะคาดไม่ถึงว่าเราอาจจะอยู่ข้างบนนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู site A กันบ้างนะครับ site A ตรงนี้นะครับหลายคนก็เลือกที่จะยืนดักอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าพอศัตรูเขาเดินมาเนี่ยเขาก็จะคิดไว้ก่อนละว่ามีคนอยู่ตรงนี้เขาก็จะเดินมาอย่างนี้ฮะ ใช่ปะแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนความคิดนะครับมาดักอยู่ตรงนี้นะดักอยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนกับเวลาที่เราต่อยแล้วเราต่อยไม่สุดแรงนะครับเราเล็งไปแล้วเราเล็งไม่สุดทางอะเนาะของเราสมองเราอยู่ตรงนั้นแล้วอะแต่ว่าศัตรูจริงๆอะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีโอกาสสูงที่จะโดนยิงได้นั่นเองนะครับลองเล่นในมุมที่ศัตรูเนี่ยคาดไม่ถึงดูนะครับอย่างเช่นตรงนี้ ถ้าสมมติว่ากลัวตรงนั้นมาก็เข้ามาหน่อยตรงนี้นะครับศัตรูมาก็ยิงได้เลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเห็นเซจบางคนทำนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ดีมากนั่นก็คือใช้กำแพงให้เป็นประโยชน์ครับอ่ะนั่นก็คือกำแพงไว้นะครับเสร็จแล้วก็เจาะรู แล้วก็เอาโอเปอเรเตอร์ครับมารอยิงตรงนี้ฮะการเจาะรูกำแพงทำเพื่ออะไรนะครับทำเพื่อให้ศัตรูนั้นมีทางเลือกในการ peek แค่ทางเดียวนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะมารออยู่ตรงนี้ก็ได้ถ้ากลัวศัตรูเห็นนะครับเนี่ยศัตรูเขาก็จะมา peek แค่เนี้ยครับตรงนี้ก็จะ peek ไม่ได้ตรงนี้ก็จะ peek ไม่ได้เพราะว่ามันติด wall นะครับผมแล้วก็เล็งตรงนี้เลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าสมมติว่าเรายิงพลาดเราสามารถที่จะกระโดดหลบมาตรงนี้ได้นะครับแต่ตรงนู้นต้องปลอดภัยด้วยนะไม่ใช่ว่าตรงนู้นไม่ปลอดภัยนะครับหรือถ้ายิงพลาดตรงนี้นะครับสามารถที่จะหลบออกมาอย่างนี้ได้เป็นต้นครับผมยังไงก็ลองไปใช้กันดูได้ครับ ข้อที่ 3 ใช้การ reload ของศัตรูให้เป็นประโยชน์นะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าเวลาที่ศัตรูนั้น reload จะมีเสียงให้เราได้ยินนะครับไอจุดเนี้ยเราสามารถที่จะ push เข้าไปยิงศัตรูได้นะครับและการ reload ของศัตรูนั้นเราสามารถคำนวณได้ง่ายจากการยิงนะครับถ้าศัตรูเนี่ยมันยิงจนหมดแม็กเนี่ยเราก็จะรู้ได้นะครับและก็จังหวะนั้นแหละถ้ามันเหลือคนเดียวจริงๆหรือว่าไม่มีศัตรูตัวอื่นอยู่ในตำแหน่งนั้นอันนี้เราต้องรู้ข้อมูลอยู่ในระดับหนึ่งนะครับให้เรา push เข้าไปยิงได้เลยนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆที่จะควักปืนพกมาสำรองนะครับเขาเนี่ยจะเลือกการ reload เป็นอันดับแรกครับผมจังหวะนั้นก็จะเป็นจังหวะที่ดีมากๆ 1-2 วินี่เราสามารถฆ่าเขาได้ครับแต่มันก็มีข้อควรระวังนะครับตำแหน่งของเรากับศัตรูเนี่ยจะต้องไม่ห่างกันมากนะครับเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการวิ่งอีกนะอย่าลืมนะครับข้อที่ 4 เลยก็คือเราสามารถที่จะ pre-fire ผ่านโครงสร้างของ map ได้ครับไม่ว่าจะเป็น smoke บังหรือว่ามีกำแพงบังนะครับเราสามารถที่จะ pre-fire หรือว่ายิงดักศัตรูได้นะครับตามโครงสร้างของ map นั่นเองเมื่อเรา peek ออกมานะครับเราก็จะรู้มุมประมาณหนึ่งว่าความกว้างความไกลจากกำแพงเนี่ยศัตรูจะ peek ออกมาประมาณไหนเราก็ pre-fire เข้าไปในจุดนั้นโดยการที่เราเนี่ยจะต้องศึกษาข้อมูลแผนที่แล้วก็ตำแหน่งของหัวศัตรูให้แม่นนะครับและจุดนี้เนี่ยโหมด Deathmatch ช่วยคุณได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ peek การวางหัวนะครับโหมด Deathmatch จะช่วยคุณได้ทั้งหมดเลยยังไงก็เล่นกันบ่อยๆนะครับและเทคนิคง่ายๆแต่ใช้ได้จริงข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคุณจะต้องดูมุมที่แตกต่างกว่าเพื่อนของคุณเสมอครับผมจะยกสถานการณ์คร่าวๆให้ฟังนะครับว่า site B เนี่ยมันมีทางเข้าได้ 2 ทางถ้ามีศัตรูโผล่ออกมาทางแรกนะครับเพื่อนเราเนี่ยมันก็จะกลูกันไปหมดเลยถ้าเราไปด้วยอีกคนนะครับรับรองว่า site แตกแน่นอนครับเพราะว่าอีกทางนึงเนี่ยจะไม่มีใครดูเลยนะครับนอกจากว่าศัตรูเนี่ยจะขึ้นมาในแผนที่ครบทุกตัวนะครับหรือว่ามาทางเดียวกันทั้งหมดเราถึงจะไปช่วยเพื่อนดูได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูมันขึ้นไม่ครบหรือว่าเรามีข้อมูลไม่มากเพียงพอเนี่ยให้ระวังอีกทางไว้เสมอครับหรือว่าเฝ้าระวังจุดที่แตกต่างจากเพื่อนนั่นเองครับและข้อที่6นะครับผมขออนุญาตแถมให้นะครับก็คือ one way smoke นั่นเองสำหรับใครที่เล่น controller นะครับเรามีวิธี one way smoke one way smoke คืออะไร one way smoke คือทางเราเนี่ยสามารถที่จะเห็นศัตรูได้ฝ่ายเดียวนะครับโดยที่ศัตรูเนี่ยไม่สามารถที่จะเห็นเราได้อันนี้เรียกว่า one way smoke นะครับ one way smoke ก็จะมีวิธีการทำได้หลายกรณีแล้วก็หลายทางมากๆนะครับสิ่งที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็คือการเล่น Clove แล้วก็การศัตรูกู้ spike ครับและครับผมเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่าง one way smoke ให้ดู 2 กรณีนะครับกรณีแรกก็คือเมื่อเริ่มเกมนะครับ Clove เนี่ยเขาสามารถที่จะ one way smoke อย่างนี้ได้ครับ Omen ก็ทำได้ตัวอื่นก็ทำได้นะครับ เนี่ยทีมเราจะเห็นศัตรูก่อนนะครับผมแต่ว่าทีมศัตรูเนี่ยพอ peek ออกมานะครับเขาจะติดอะไรเขาจะติด smoke อย่างนี้ฮะเขาจะไม่เห็นเรานะครับแล้วเราเนี่ยก็จะมีโอกาสยิงก่อนนั่นเองอันนี้คือ one way smoke นะครับอย่าไปจำนะ 1.5 smoke อะไรนะกูเคยไปเห็นอยู่อย่าไปจำและอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนเรานะครับผมทำการวาง spike ตรงนี้
Right here.
ตรงนี้นะแถวนี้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  ให้เราทำการ smoke ลงตรงนี้เลยครับ
Drop in a smoke.
เห็นปะเราจะเห็นนะครับคนข้างนอกเนี่ยจะเห็นเท้าของศัตรูนะครับแต่ว่าศัตรูที่เข้ามากู้ spike เนี่ย เห็นปะไม่เห็นเลยเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้ทีมเรานั้นได้เปรียบนะครับสำหรับเรื่องของ one way smoke นั่นเองเนี่ยก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ
Refreshing. Drop in a smoke. Nowhere to run! I'll see yous in a minute.